สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
นี่คือรายการที่จะนำเอาเรื่องราวบนโลก Cyber นะครับมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชม โดยที่คุณผู้ชมจะได้เรียนรู้
ครับ
วิธีการทำสิ่งต่างๆ บนอุปกรณ์ต่างๆ ในชีวิตคุณนะครับ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ
ครับ
แท็บเล็ต
ครับ
หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับและให้คุณเข้าสู่โลก
ใช่
Cyber ได้อย่างมีความรู้และมีความเชี่ยวชาญทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเกาะติดเทคโนโลยีให้มันทันสมัยขึ้นไปเรื่อยๆโอ้โหเทคโนโลยีทุกวันนี้เนี่ย
ใช่ ครับผมแล้วยิ่ง อ่า
วิ่งกันแบบว่าวันต่อวัน
สุด ใช่
ผมนี่ไม่อ่านข่าววันเดียวนี่ผมเชยเลยนะพี่ออสนะฮะ
ครับ อย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะแต่หน้าที่ของเราก็คือย่อยสิ่งหรือความรู้ต่างๆ
ย่อยนี่หมายความว่าเราต้องกินเข้าไปก่อน
ใช่ครับ
เราใช้กระเพาะของเราย่อยสิ่งนั้นออกมา
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วเราต้องขับถ่ายออกมาก่อนใช่ไหมฮะอ๋อไม่ต้องฮะ
ไม่ไม่ขนาดนั้น อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่เราอาจจะต้องย่อยแล้วก็แปลงแล้วก็ convert มาเป็นเสียงและภาพ
นี่โอ้โห convert ครับ
อ่าใช้ convert เลยนะ นะครับ
โอ้ย
อ่ะ ก็
นะ
วันนี้หน้าที่ของเราก็คือพยายามทำให้เรื่องที่ไกลตัวหลายๆท่านเนี่ย
ครับ
เข้ามาใกล้ ขยับเข้ามาใกล้อีกนิดนึง
ครับผม
นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ผมพูดเสมอว่าอยากให้เอาความรู้ที่คุณมีเนี่ยไปเผยแพร่ต่อบอกคนอื่นที่เขายังไม่รู้เนี่ยซึ่งมันก็จะทำให้เกิดเอ่อองค์ความรู้วงกว้าง
เป็นไงฮะ
โดยเฉพาะเรื่องไอที
ใช่ใช่
เรื่อง Cyber หรือเรื่องอุปกรณ์ต่างๆในยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แค่มือถือแล้ว
ครับ
เป็นเรื่องปกติของทุกๆคนไปแล้ว
ครับ
นะครับ เราก็เลยอยากจะมาแชร์กันเอาความรู้พื้นฐานบางอย่างเอาไปประยุกต์ใช้กับ
ครับผม
ในบ้านของคุณครับ
ครับเรื่องราวต่างๆในโลก Cyber นะครับมีหลายแง่หลายมุมให้เราได้เรียนรู้กันนะครับ
อืม ครับ
รายการของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับ
ครับ
มีช่วงแรกก็คือช่วงที่ชื่อว่าปังแน่แค่ทำตามช่วงปังแน่แค่ทำตามในวันนี้นะครับพี่ออสก็จะนำเสนอเรื่องของวิธีการทำสิ่งต่างๆบนเครื่องคอมพิวเตอร์
ใช่ครับผม
บางคนเนี่ยไม่เคยทำสิ่งนี้เลย
ใช่
แล้วก็ใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เฉพาะสิ่งที่ตัวเองทำเป็น
ใช่
บางคนเปิด Microsoft Word ได้พิมพ์เอกสารได้
ครับ ครับ
ก็พิมพ์อยู่อย่างนั้นแหละ
อืม
ส่งเมลได้เปิดเว็บได้ก็อยู่แค่นั้นแหละ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไม่เคยใช้ฟังก์ชันอื่นเลย
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิด
ครับ
สำหรับหลายๆท่านที่จะใช้เป็นเฉพาะสิ่งที่เรารู้
ครับ
เราทำหรือบางคนอย่างแม้กระทั่ง เอ่อ ญาติๆผมหลายๆท่านเนี่ย
ฮะ
ก็ทำเป็นเฉพาะงานที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์
อืม
งานอื่นที่ไม่ได้ใช้เขาจะไม่เป็นเลยซึ่งจริงๆถ้ามีความรู้ตรงเนี้ย
โอ้
ไองานที่ไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์พอมาใช้คอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันจะง่ายขึ้น
ครับ ใช่อ่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรครับพี่ออสครับ
วันนี้เรื่องบันทึกเสียงครับ โอ้
เฮ้ย บันทึกเสียงเลยเหรอ
นะ แน่นอน
โอ้คราวที่แล้วเราเล่นเรื่อง sound card แล้ว sound card มี Input Output อะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บ
ใช่
วันนี้จะมาบันทึกเสียงละ
นะเราไม่ต้องเป็นนักร้องก็บันทึกเสียงได้นะครับ
นี
ทุกวัน่นี้เราการบันทึกเสียงโดยปกติ
ครับ
หลายท่านอาจจะเคยใช้ในมือถือบ้าง เวลาที่เราบันทึกเสียงก็อาจจะใช้โปรแกรม Sound Recorder ในในตัวโทรศัพท์เรา
อ่า ครับ
ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือจะเป็น Android ก็จะมีตัวแอปบันทึกเสียง อันนี้หลาย ๆ คนอาจจะคุ้นอยู่บ้าง
ใช่
มีคำถามครับว่าแล้วถ้าจะใช้ในคอมพิวเตอร์ล่ะ
เออ
ในคอมพิวเตอร์ต้องระดับมีโปรแกรมระดับมืออาชีพเลยไหม
เออ
ถึงจะสามารถทำได้และเชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้มาก่อนว่าจริง ๆ แล้วอ่ะ
ฮะ
ใน Windows Microsoft Windows มีโปรแกรมบันทึกเสียงอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วเหรอครับ
มีมาตั้งแต่ยุค Windows สามจุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะ
โอ้โห
มีทุกรุ่นมีตลอด
โอ้โห
แล้วผมก็ทำคลิปทุกรุ่นตลอดก็มีคนดูตลอดเหมือนกัน
เหรอฮะ เออ
ตัวโปรแกรมบันทึกเสียงเนี่ยมันก็จะมีอยู่ใน Windows ลองกด Search ดูนะครับ
ครับ
ไปที่ช่อง Search ครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า Sound ครับ
ครับ
Sound ที่แปลว่าเสียง S O U N D แล้วมันจะมีมีแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
นี่
Sound Recorder ครับ
โอ้ ตัวนี้เลย
มีอยู่ในทุก Windows ครับ
ครับผม
นะครับ ในตัวอย่างเนี้ยผมก็จะอ่าลองบันทึกปึ๊บเปิดขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้ครับ
เฮ้ย
มันจะขึ้นมาเป็นกราฟ อันนี้คือตัวอย่างที่ผมทดลองดูก่อน
อันนี้คือไฟล์เสียงที่บันทึกแล้ว
ใช่ครับ
จะได้ออกมาเป็นคลื่นเสียงแบบนี้เลย
ขึ้นเสียงเลยใช่ครับอ่าเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อืม
ซึ่งอ่าเราสามารถที่จะสร้างใหม่ได้ หรือเราจะเอ่อเลือกเอาว่าเราจะเอาเสียงจากไมค์ตัวไหนครับ
ครับ ครับ
ทางซ้ายเนี่ยมันจะมีให้เลือกซอสเสียงครับ
ว้าว
บางที ไมค์โน้ตบุ๊กอ่ะคุณภาพมันอาจจะดีในระดับหนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าคุณอยากได้คุณภาพเสียงที่มันดีกว่า คุณอาจจะต้องซื้อไมค์
อ่า
แบบที่เป็นตั้งโต๊ะ แล้วก็เสียบเป็น ยู เอส บี ก็ได้
ครับ
ก็สะดวกดี
ครับ
ก็เลือกนิดนึงว่าอาจจะใช้ไมค์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เราตัวไหน หรือว่าถ้าใช้ไมค์ ยู เอส บี ก็เลือกเอานะครับ คุณภาพเสียงก็จะดีกว่าอิ่มกว่า
นี่
นะครับ เสร็จเราเลือกไมค์เอ๊ะตัวนี้ดีนะ โอเค เสียงนี้ดีปุ๊บ
ครับ
แล้วก็จะมีปุ่ม Record สีแดงและปุ่ม Play
ครับ
ก็คือ Play ที่สิ่งที่เราเคยอัดไว้ และด้านบนครับ ก็จะมีปุ่มเมนูให้เลือกครับว่าจะ Setting เสียงยังไงจะทำอะไรบ้างนะครับ
โอ้
มีอุปกรณ์อะไรบ้างอ่ะ Setting ครับ ไปดูที่ Setting กัน
อ่า setting setting ทำอะไรได้บ้าง
ใน Setting เนี่ยมันจะมี Record Format ครับ
ครับ
ตัว Record Format ก็จะบอกว่าไฟล์ควรจะเป็นนามสกุลอะไร
อืม
อ่าอันเนี้ยโดยปกติถ้าเราใช้ไฟล์ที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องคุณภาพอะไรมาก แต่อยากจะให้ไฟล์ขนาดเล็ก เรามักจะเลือกเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม
โอ้ครับผม
ท่านผู้ชมเคยได้ยินไฟล์ เอ็ม พี สาม ใช่ไหมครับ
อ่า
อันเนี้ยน่าจะยังเขาเรียก popular อยู่มั้งยังนิยมใช้อยู่
นิยมอยู่ไฟล์ เอ็ม พี สาม เนี่ยเป็นไฟล์เพลงนะฮะ
ใช่
เพลงส่วนใหญ่ก็จะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก
อืมใช่
เป็นไฟล์ที่มีขนาดไฟล์เล็กนะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงก็โอเค
ใช่ อุปกรณ์โดยทั่วไปก็จะรองรับการใช้งานตัวเอ็มพี
ครับ
สาม อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ แต่มันเป็นทางเลือกอีกอันหนึ่งกรณีที่บางคนเนี่ยอยากได้คุณภาพเสียงที่ดี
โอ้โห
คุณภาพเสียงที่ดีจะมาด้วยออพอเสียงดีเสียงอิ่มแล้วเนี่ย
เรียกว่า ฮะ
จะมาด้วยไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นครับ
โอ้โห
อ่าไฟล์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเออบางคนอัดเสร็จแล้วก็เอาไปเปิดในรถ
ใช่ใช่ ครับ
เอาไปเปิดในเอ่อบางคนยังมีก๊อปใส่ thumb drive เอาไปเปิดในรถได้
ครับ
บางคนเอาไปใส่ในมือถือเพื่อมาเปิดฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไฟล์ประเภทนี้คือไฟล์ .wave ครับนะครับ
WAV นี่คือ uncompressed เลยนะ
ใช่ครับ ตัว WAV เนี่ยจะคุณภาพสูง
ครับ
ที่สุดเลย และเป็นที่ยอมรับในทุกทุกแพลตฟอร์มจะใช้ WAV เนี่ยเป็นมาตรฐาน
ครับผม
แต่ขณะที่อีกอันหนึ่งคือ FLAC F L A C
อุ้ย มีมี option ให้เลือกเป็น FLAC ได้ด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวนี้เป็น FLAC เอ่อ FLAC เนี่ยเป็นไฟล์สมัยใหม่เนาะ
FLAC นี่เป็นไฟล์สมัยใหม่คือพัฒนามาต่อยอดจากตัว เอ็ม พี อี จี Layer สามนะครับ ตัว เอ็ม พี สาม เนี่ย
อ่า
มันจะมีขีดสูงสุดก็คือ bitrate ของมันเนี่ยได้สูงสุดคือ สองร้อยห้าสิบหก เคบี
ครับ
พี เอส
ครับผม
ใช่ไหมคือมีความเข้มข้นของรายละเอียดไฟล์เนี่ยได้แค่
ในระดับ
สองร้อยห้าสิบหก เค
ครับผม
ต่อวินาที
ต่อวินาทีใช่
นะครับ ทีนี้พอเป็น FLAC เนี่ย
ไฟ อ่า
มันคือยุคของเพลง High Res คุณภาพเสียงแบบ
ใช่
High Res ก็คือ
คุณภาพดี
High Resolution
ครับ
มันก็สามารถเพิ่ม bitrate ขึ้นไปได้สูงสุดของ
ครับ
FLAC คือหนึ่งพันสองร้อย
อืม
เค บี พี เอส
ทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้น
ดีขึ้นแต่ขนาดไฟล์ใหญ่ตาม
เออใหญ่ตาม ใหญ่
เพลงเพลงหนึ่งเพลง
ครับ
ถ้าเป็นไฟล์ไฟล์ FLAC นะครับ
อืม
จะมีขนาดไฟล์ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมก
สามสิบ เมกประมาณ
แต่ถ้าไม่ compress เลยเป็น uncompressed คือเป็น WAV
อ่า
จะมีขนาดไฟล์ประมาณ ห้าสิบ เมก
อืม ประมาณ ห้าสิบ เมกนะครับ
สำหรับเพลงไม่เกิน สาม นาที สี่ นาที
โดยเพลงปกติประมาณ สามสี่ นาที อันนี้แล้วแต่การใช้งานแปลว่าอุปกรณ์ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นของฟรี
ครับ
แต่มันก็ใช้ได้ใกล้เคียงมืออาชีพเลยทีเดียว
ครับ ว้าว
อ่าน่าสนใจนะครับ
สุดยอด
แล้วก็สามารถปรับ quality หรือคุณภาพของ audio quality เนี่ยครับ
ใช่ครับ
อ่า ตัวนี้เป็น อ่า ประเภทไฟล์ อ่ะ ง่ายสุดคือ เอ็ม พี สาม
ครับ
นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง audio quality อ่า เราก็สามารถเลือกได้ว่าเอาเลือกแบบง่ายๆ
อ๋อ
ไม่ต้องไปดูเอ่อ response ดูอะไรทั้งสิ้น
ครับ เขามีตัวเลือกอะไรบ้างครับ
มี best มี high มี medium ซึ่งเราก็อาจจะเอา auto ก็ได้ เพราะว่าไฟล์บางชนิดเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องคุณภาพสูงมาก
เอาง่ายๆ อยู่ที่ว่าคุณเลือกอะไร ถ้าคุณเลือก
อืม
เอ็ม พี สาม
อืม
คุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องคุณภาพแล้ว
เพราะว่ามันได้เท่านั้นอ่ะ
เอ็ม พี สาม จะ standard หรือ High หรือ Medium มันเท่ากัน <laughs> มันคือ ร้อยยี่สิบแปดถึงสองร้อยห้าสิบหก มันไม่ได้ดีไปกว่านี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลือก
ใช่ ใช่ ครับผมก็เลือกเป็น
นะฮะ
the best หรือ auto ไปก็ได้นะครับ
อ่าถ้าอยากได้ดีๆ คุณไปอัดเป็น WAV เลยเป็น uncompressed
ใช่ครับผม
นะอันน่าดีแน่
เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการจะบันทึกเสียง กดปุ่มสีแดงครับ
กดอัด ภาพ
กดปุ่มสีแดงปุ๊บแล้วเราก็พูดไปนะครับ
ดึงดึงดึง
อ่าเราก็พูดไปนะครับปุ๊บมันก็จะเป็นคลื่น
นี่ สวัสดีครับ ผมออสเกรียงไกรจากไทยโหลดครับ
อ่า
นะฮะ
มันก็จะ
เนื้อหาที่คุณได้ฟังอยู่นี้นะครับ เป็นเนื้อหาที่เราเออจบแล้ว
โอเค จบพอดี
แม่จบเร็วเลย
<laughs> จะเป็นสั้นๆ ตัวอย่างเป็นสั้นๆนะครับเสร็จแล้วเมื่อเรากดตัวหยุดไปแล้วเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราสามารถกดต่อก็ได้นะครับ
ฮ่าฮ่า อ๋ออัดต่อได้
เราก็กดเอ่อ record ต่อได้
ครับ
อ่า record ต่อได้ผมว่าก็สะดวกเลยแล้วแบบง่ายปุ๊บพอกด
ฮะ
record ต่อปุ๊บมันก็จะไปต่อได้นะครับอ่าสามารถบันทึกต่อได้เลยนะครับอ่าปื๊ดพูดต่อละเห็นไหมปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ครับ นี่ฮะ นี่แล้วเข้าต่อเลย ครับผม
อ่าจะมีเวลาบอกด้วยว่าเราพูดไปนานแค่ไหน แล้วก็ความดังความค่อยดูที่ความเข้มของตัวความสูงของตัวกราฟครับ
ครับผม
อ่าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กด เซฟได้เลยครับเนี่ยมันเซฟเลยโทษครับมันเซฟได้เลยไปอยู่ที่โฟลเดอร์
อืม
มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ Document และ Recording Sound Recording
นี่
มันก็จะเซฟเป็นไฟล์แล้วก็เอาไฟล์นั้นไปใช้งานต่อได้เลยครับ
ใช่
สะดวกไหมครับก็ง่ายนะแล้วก็ค่อนข้างจะครบในการใช้งานสามารถดับเบิลคลิกแล้วก็เปิดไฟล์
ทดสอบพูดทดสอบเสียงครับทดสอบเสียงในการบันทึกนะครับเมื่อเราต้องการจะหยุดชั่วคราวก็กดตรงนี้ครับกดถ้าเราต้องการจะอัดต่อก็กดตรงนี้ครับ
นี่คือเสียงที่ได้จากการบันทึกโดยใช้โน้ตบุ๊กนะครับผมใช้ไมค์โน้ตบุ๊กทั้งหมด
อ๋อไมค์ของโน้ตบุ๊กเลย
ใช้ไมค์โน้ตบุ๊กเลยไม่ได้ใช้ไมค์เทพไมค์อะไรทั้งสิ้น
ทีนี้คุณภาพเสียงก็อยู่ที่อุปกรณ์ละอยู่ที่ไมค์อยู่ที่ไมค์นะครับว่าไมค์จะเป็นแบบใหญ่เล็กแค่ไหนนะฮะก็ก็จะให้ความแตกต่างกันได้
อยู่ที่อุปกรณ์ด้วย ใช่ครับผม ใช่แต่สำหรับการเริ่มต้นแบบนี้ผมว่าใช้ไมค์โน้ตบุ๊กแล้วก็บันทึกเสียงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้จ่อนะครับก็คือนั่งในระดับนี้แหละแล้วก็พูดแล้วก็อัดได้เลย
ครับ อ๋อโอเค
ซึ่งก็ใช้ได้ดีพอสมควรนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะครับผม
ครับ ครับผม ครับผมนี่ฮะวันนี้ช่วงปังแน่แค่ทำตาม
ครับ
สอนวิธีการบันทึกเสียงซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อน
ใช่
พอวันนี้ทำเป็นแล้วคุณเอาไปต่อยอดไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้บางคนไปจัดรายการวิทยุบางคนไปทำพอดแคสต์บางคนไปทำเล่าข่าวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะถือว่าต่อยอดได้เลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับผม
น่าสนใจมากๆนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะเล่าช่วงต่อไป
ครับผม
เป็นประวัติศาสตร์การบันทึกเสียงเลยนี่ดีไหม
<laughs> โอ้พี่ create สุดๆ
ไปเลยเรียกว่าลอกการบ้านของพี่ออสนี่แหละครับนะฮะกว่าจะมาเป็นการบันทึกเสียงกว่าจะมาเป็นการบันทึกเสียง
อื้อหือ
อันนี้ต้องย้อนกลับไปโอ้โหเรียกว่าประวัติศาสตร์อันช้านานของมนุษยชาติ
อันนี้ อันนี้ก่อนก่อนคอมพิวเตอร์แน่นอน
โอ้โหก่อนแน่นอนครับ
ผมว่า มันมีวิทยุมีอะไรสมัยก่อนนะ
เราเริ่มอัดเสียงกันเนี่ยสักประมาณก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ สงครามโลก โอ้โหนานจริง
นะเราเริ่มมีการอัดเสียงกันนะเริ่มคิดค้นวิธีการอัดเสียง
ครับผม
แล้วช่วงสงครามโลกเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีการพัฒนาเรื่องของวิทยุ
ครับ
เรื่องของการบันทึกเสียงเยอะมาก
อ๋ออืมใช่
นะฮะแล้วมาบูมสุดๆตอนหลังสงครามโลกครั้งที่สองประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ขึ้นมา
ครับเริ่มมีเพลงเริ่มมีการร้อง
เริ่มมีสถานีวิทยุ
เออใช่
อ่าเริ่มมีการบันทึกเริ่มมีอัลบั้มเพลงออกมาแรกๆโอ้
อือหืออันนี้ย้อนไกลอันนี้น่าจะย้อนไกล
สนุกสนาน เราย้อนกลับไปเลยครับบรรพบุรุษของการบันทึกเสียงคือโทมัสอันวาเอดิสัน
ครับ อ๋ออ๋อเหรอฮะ
นี่คนคนนี้ผมบอกเลยไม่ธรรมดา
นั้น อื
นะฮะถ้าโลกนี้มีอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบล
ม ครับ
นะครับโลกนี้ก็ต้องมีโทมัสอันวาเอดิสันด้วย
อื
คนคนนี้คิดค้นหลายอย่างมาก
ม ครับผม
นะฮะเรื่องของการบันทึกเสียงเขาก็เป็นคนคิดค้น
อือหือครับ
เขาเป็นคนคิดค้นแท่งกระบอกอัดเสียงมันเป็นกระบอกใหญ่มโหฬารขนาดนี้เลย
อันนี้คือกระบอกอัดเสียง
กระบอกอัดเสียงครับ
ครับอือหือ
ข้างในกระบอกตัวนี้นะครับที่ทำขึ้นด้วยทองแดงนี่นะฮะด้านในเนี่ยเขาจะเอากระดาษแปะเข้าไป
ครับ ครับ
นะฮะพอแปะเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีหัวเข็มหนึ่งตัวที่ เวลาเราจะบันทึกเสียงเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องใช้มือปั่นเห็นไหมมีด้ามมือจับมีด้ามมือจับปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยกระดาษมันก็จะหมุนหมุนเสร็จแล้วอ่ามันก็จะไปขูดกับไอตัวหัว
อ๋อไหนตรง ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมอา
stylus หัวเขียนตัวนี้ไอ้
ครับ
rolling ตัวนี้คือคือจานหมุนมันหมุนเสร็จแล้วมันก็ไปหมุนไอ้ไอ้ปากกา stylus แล้วมันก็ไปขูดลงบนกระดาษกระดาษก็จะเป็นร่องลงไป
อืม ครับ
เราก็สามารถบันทึกเสียงลงไปในกระดาษได้
โอ้โฮ เออ อันนี้
แต่ในยุคแรก
ครับ
โทมัสอันวาเอดิสันคิดค้นเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าแล้วคนบอกว่าอัดเสียงลงไปในกระดาษแล้วจะเอาเสียงออกมาจากกระดาษยังไงโทมัสอันวาบอกยังไม่ได้คิด
อืม <laughs> โอเค เออ ผมก็ยัง ยังคิดตามอยู่
<laughs>
อ๋อ ก็คืออัดเสียงลงกระดาษได้แล้ว
ได้
แต่เล่นยังไงว่ากันอีกที
ไม่รู้อะไม่รู้แต่บันทึกลงมาได้แล้วอะนะฮะ
เออ อือ เออครับ
ซึ่งมันก็เห็นเป็นเส้นๆละเป็นเส้นกราฟเสียงละลงมานะฮะคนที่มาสานต่อไอเดียของคุณโทมัสอันวาเอดิสันก็คือ
ครับ ครับ อืม ครับ
คุณลีออนสกอต
Leon Scott
นะฮะคุณลีออนสกอตบอกว่า
ครับ
ถ้าเราบันทึกแล้วเราเล่นกลับไม่ได้
<chuckles> บันทึกเพื่อ
เราจะบันทึกชิงถ้วยอะไร <laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
เราก็ไม่รู้จะไปชิงถ้วยชนะเลิศที่ไหนได้นะฮะคุณลีออนสกอตบอกว่าเราก็ต้องบันทึกแล้วต้องต้องหาทางทำกลับมาให้มันกลับมาเป็นเสียงได้ด้วยสิ
<chuckles> ครับ อืม ใช่
อ่าคุณลีออนสกอตเขาก็คิดค้นเครื่องตัวที่สองครับเขาบอกว่าที่อันวาเอดิสันเนี่ยเขาใช้เป็นกระดาษเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันต้องเป็นแผ่นฟอยล์มันต้องเป็นแผ่นโลหะแผ่นฟอยล์บางๆอ่านะฮะแล้วก็หมุนเหมือนเดิมนะหมุนเหมือนเดิมแล้วก็มีเข็มเหมือนเดิม
อืม แต่เนี่ย ครับ อืม อืม ครับผม
แล้วก็รับเสียงจากไอ้ท่อกลมๆด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
อ๋อท่อนี้คือเหมือนไมค์
คนคนคนจะพูดเนี่ยก็ต้องไปพูดตรงนั้นแหละ
อ๋อ
พูดเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าพูดเสร็จปุ๊บไอ้เข็มเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะวาล์วอ่ะเป็นวาล์วชนิดหนึ่ง
อ๋อแล้วหมุนนี่ไง หมุนอืม เหมือน อา คอยกด
คือมันรับลมอ่ะ
ครับ
ไอ้แผ่นไดอะแฟรมเนี่ยมันจะรับลม
อ๋อ
แล้วมันก็จะไปกดหัวเข็มให้ลงไปบันทึกลงบนแผ่นฟอยล์
ค อื้อฮือ
เสียงเบาเสียงดังมันก็จะบันทึกลงไปลึกตื้นหนาบางเท่ากันบันทึกเสร็จเรียบร้อย
อ๋อใช่ ครับ
เราสามารถทำ reverse engineering ก็คือเอาหัวเข็มตัวเดิมนี่แหละ
อืม ไปอ่านมัน
มาลากบนบนร่องมัน
ครับ
พอมันลากเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มาสะท้อนแผ่นไดอะแฟรมแล้วมันสร้างเสียงกลับคืนมาได้
โอ้โฮ สุดยอด
เป็นเสียงกลับมาได้แต่เป็นเสียงไม่เหมือนเดิมนะสมมติคนพูดไปสมมติคนพูดว่า
อื้อฮือ อ๋อ
สวัสดีนะมันจะออกมาเป็นเสียงสวัสดี
อืม อ๋อ เสียงจะเปลี่ยนไป
เสียงมันจะอูอีวีนิดนึง
แต่ก็ยังมีความ มีคงลักษณะของลักษณะเสียงคล้าย ๆ เดิม
โอ้แต่ตอนนั้นก็หลอนกันทั้งโลกเลย
เออเจ๋งมั้ง เออเจ๋งมาก
ตกใจกันทั้งโลกอ่ะคือสามารถเล่นกลับมาแล้วเป็นเสียงคนได้
เออ อืม
โดยที่ไม่ได้เป็นคนพูดอ่ะ
อือฮึใช่เป็นเครื่อง
แล้วอยู่ดีๆมีเสียงใครก็ไม่รู้พูดได้
เป็นเครื่องพูด
นะ
อืม
ยุคแรกเนี่ยเป็นยุคที่ก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
นะฮะ
อืม
พอเข้าสู่ยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเราก็เริ่มมีการส่งนกพิราบส่งอะไรกันใช่ไหมฮะ
อืม อืม ส่งสื่อสารกัน
สื่อสารกันเพื่อที่จะต่อสู้รบกันนะฮะ
ครับ
เราก็เริ่มแบบพยายามที่จะหาวิธีการอัดเสียง
ครับผม
นะฮะขบวนการการอัดเสียงก็ดำเนินต่อไปครับรูปนี้เนี่ยเอดิสันเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมในรูปนี้มีเขียนว่าเอดิสัน
ครับ <chuckles> Edison กลับมา
phone
อา ใช่ๆ
phonograph เห็นไหมนี่นะฮะเอดิสันเขาก็บอกว่าถ้าเราจะบันทึกลงบนแผ่นฟอยล์เนี่ย
ครับผมอืม อืม
มันอาจจะให้รายละเอียดเสียงที่ได้ไม่ดีพอเราบันทึกลงบนแผ่นกระดาษนี่แหละ แต่เราเคลือบด้วยแว็กซ์
<chuckles> อ๋อ มีแว็กด้วยอืม
เอาแว็กซ์เคลือบลงไปบนแผ่นกระดาษ
ครับ
แล้วเวลาหัวเข็มมันอ่านเนี่ยมันก็จะขูดลงไปบนหัวแว็กซ์ซึ่งแว็กซ์เนี่ยมันมีความหนา
อาเป็นร่อง ครับ
มันสามารถกำหนดความตื้นลึกหนาบางของเวฟเสียงได้
ของ ครับผมอืม
มันทำให้เกิดเสียงที่มันสมจริงมากขึ้นแล้วก็มาถึงยุคเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง
ครับผม
พอเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเริ่มเรื่องของการสัญญาณวิทยุมาละการส่งสัญญาณวิทยุ
อ๋อเริ่มมี ครับ
คลื่นความถี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ตอนนี้ก็น่าน่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลวะเป็นคนคิด
ไม่แน่
เพราะเขาเป็นคนคิดค้นโทรศัพท์
นะ ครับผม
โทรศัพท์แล้วก็วิทยุด้วยนะฮะ
ก็อาจจะต่อเนื่องกัน
เนี่ย ก็ส่งสัญญาณกันส่งเสียงข้ามข้ามทวีปข้ามอะไรกันเนี่ยระยะไกลกันได้
ครับ ครับ
พอจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทางฝั่งอเมริกานะครับก็มีสถานีโทรทัศน์ขึ้นสถานีแรกเอ้สถานีวิทยุก่อน
อืม วิทยุก่อนใช่
สถานีวิทยุแรกของ เอ็น บี ของอเมริกาคือ เอ็น บี ซี
เอ็น บี ซี อ๋อ ครับ
National
ครับ
Broadcasting เนี่
อื
ยนะฮะโผล่ขึ้นมาเลย
ม ครับ
โดยที่มี Bell Lab เป็นผู้พัฒนาอยู่เบื้องหลังพัฒนาเทคโนโลยี
อืม ครับ
ก็มีการบันทึกเสียงส่วนเรื่องของการบันทึกเสียงเนี่ยที่ช่วงหลังเนี่ย
ครับ
พอหลังจากสงครามโลกเนี่ยเรามาบันทึกเสียงกันบนแถบแม่เหล็ก
อืม เริ่มเป็นแถบแม่เหล็กแล้ว
เราสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยนะฮะมามาเขียนบนแถบแม่เหล็กเพราะว่าแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรูปได้
ครับ ครับ ครับ
พอมันเปลี่ยนรูปแบบได้เนี่ยแหละพอด้วยการจี้ไฟฟ้าเข้าไปแล้วสั่งให้มันเป็นรูปแบบใหม่
ครับ ครับ
แล้วพอเราปล่อยไฟฟ้าออกมันค้างอยู่อย่างนั้นมันเลยเก็บบันทึกไว้ได้
อ๋อเป็นหลักการของเทป
อ่ามันก็เป็นหลักการของเทปใช่ไหมฮะทั้งฝั่งเยอรมันเนี่ยคิดค้นขึ้นมาก่อน
อา ครับ อืม
การบันทึกลงบนเส้นเทปแม่เหล็ก
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แต่คนที่ประสบความสำเร็จในการบันทึกเสียงมากๆคือใครรู้ไหมครับ
ใครครับ
โซนี่ครับ
Sony เนี่ยเหรอ?
โซนี่หรือว่าบริษัทญี่ปุ่นจากประเทศญี่ปุ่นผู้แพ้สงคราม
ครับ อ๋อ ครับ
นะฮะตอนสมัยที่สงครามโลกที่สองเนี่ยญี่ปุ่นทำสงครามเนี่ยนะฮะตอนนั้นน่ะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทหารญี่ปุ่นเองนะครับ
ครับ ครับ
บุกไปตามบ้านเรือนของประชาชนญี่ปุ่น
ครับ
ไปทำลายวิทยุหมดเลย
อ้าว ทำไมอะครับ?
เพราะต้องการให้คนญี่ปุ่นเนี่ยไม่รับฟังข่าวสารที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อจาก
อีกฝั่งหนึ่งครับ
ฝ่ายอื่น ฝั่งตรงข้าม
ครับผม
เพราะอเมริกานี่เขาจะบินเครื่องบินมาเลยแล้วก็ปล่อยสัญญาณวิทยุ
ครับ
แล้วก็แบบว่าทุกคนยอมแพ้ขอให้ทุกคนยอมแพ้อย่าสู้ต่อเลยอะไรเงี้ยเขาส่งทหารไปทุบวิทยุพังหมดเลย
อืม อะไรครับผม ครับผม อืม
สองคนที่เป็นผู้ก่อตั้งโซนี่เนี่ยกลับจากสงครามเนี่ย
อืม ครับ
ไปอยู่พลปืนใหญ่เนี่ยไปช่วยทำปืนใหญ่
ครับ
กลับมาปุ๊บนะ
ครับ
มันนะอาชีพแรกของเขาคือรับซ่อมวิทยุ
ซ่อมวิทยุ อา
ให้กับคนญี่ปุ่นทั้งประเทศเลยไล่รับซ่อม
ทั้งหมดโอ้โฮ ก็เลย อา
แล้วอยากจะบันทึกเสียง
ครับ
อ่าอยากจะบันทึกเสียงอยากจะทำรายการวิทยุให้กับสถานี
อืม ครับ
วิทยุ เอ็น เอช เค อ่า
อ๋อ ครับ
นะฮะก็นี้ก็ระดับชาติเหมือนกันนิปปอนอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
อืม ใช่ครับ
สุดท้ายคือ ไปรู้มาว่า
อืม
สองหนุ่มจากโซนี่เนี่ย
ครับ
นั่งนั่งเครื่องบินไปอเมริกาเพราะว่าพออเมริกาชนะสงครามปุ๊บเนี่ยเขาต้องเยียวยา
ครับ ครับอาใช่
คนญี่ปุ่น นะเอาปรมาณูไปทิ้งบ้านเขาตั้งสองลูกก็บอกว่าคนญี่ปุ่นคนไหนอยากจะมาดูงานอเมริกาเนี่ยมาฟรีนะครับ
ๆบ้านเขาแล้ว ครับ ครับ อืม
สองหนุ่มโซนี่ก็มาด้วย
ครับ
มาเลยครับมาดูที่ Bell Lab มาดูที่สถานี
ครับ
เอ็น บี ซี
ครับ
เห็นระบบการบันทึกเทป
อ๋อ มีบันทึกเทปแล้วอา
อ่าเห็นอย่างเดียวนะ
ครับ
กลับมาพยายามทำตาม
ครับ
เจ้าของโซนี่สองคนแรกเนี่ยเขาพยายามจะบันทึกเสียง
ครับ ครับ
ด้วยวิธีการสร้างเทปบันทึกเสียงด้วยตัวเอง
อืม
เขาทำยังไงรู้ไหมครับ
ทำไงครับ?
เขาเอากระดาษครับ แล้วเอาข้าวญี่ปุ่น
ข้าวญี่ปุ่นมาทา
มาบดบดแล้วทาให้มันเป็นกาว
ครับผม
แล้วก็เอาผงแม่เหล็กมาโรย
อืม ครับ
แล้วก็ไอ้แผ่นเนี้ยไปอัดเสียง
ครับ โอ้โฮ มันจะ
คือพยายามจะสร้างแผ่นแม่เหล็กขึ้นมาแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ อืม ใช้ข้าวญี่ปุ่น
ก็ทำวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยโอท็อปอะเอาข้าวทาบนกระดาษเอาแผ่นผงแม่เหล็กมาโรยโรยแล้วมันก็ไม่เรียบมันก็ไม่สม่ำเสมอ
ครับ ครับ ใช่ๆ
เสียงที่ได้มันก็จุกจุกจักจุกจิกจุกจักจุกจิกมันก็ไม่สะอาดสะอ้าน
อา ไม่ตรงใช่ ครับ
ไปหาคนที่ทำเครื่องสำอาง
ครับ
บริษัทคาเนโบเป็นโรงงานทำแป้งตอนนั้นแป้งทาหน้า
ครับ ละเอียดยิบเลยอา
บอกว่าคุณบดแม่เหล็กให้มันละเอียดเท่าแป้งทาหน้าได้ปะ
อืม
คาเนโบบอกทำได้
ครับ โอ้ ทำได้อา
เดี๋ยวเราทำให้เราก็นั่งบดแม่เหล็กกัน
ครับ
บดแม่เหล็กเสร็จแล้วเป็นผงละเอียดเลยแล้วโซนี่ก็เอามาทาบนข้าวเหมือนเดิมแต่คราวนี้ทาจนเรียบได้เลย
ครับ อืม เพราะมันละเอียด
แล้วก็ไปอัดเสียงสร้างเป็นเครื่องอัดเสียงขึ้นมาเป็นเทปบันทึกเสียงขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็เอาไปเสนอให้ เอ็น เอช เค เอ็น เอช เค บอกโอ้โหคุณภาพมันไม่ได้เลย
อา ไม่ได้ อืม
พากลับไปอเมริกาอีกครั้งหนึ่งไปหา
ครับ
Bell Lab
ครับ
ไปซื้อสิทธิบัตรในการบันทึกเสียงบนเส้นแถบแม่เหล็กมาเลย
ซื้อแล้ว สุดท้ายซื้อดีกว่า
แล้วได้ทรานซิสเตอร์มาด้วยสุดท้ายคือโซนี่สามารถเอาหลอดทรานซิสเตอร์เล็กๆนะครับแล้วมาเปลี่ยนวัสดุเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ
ซื้อลิขสิทธิ์มาจาก Bell Lab แล้วก็มาผลิตออกมาเป็นเครื่องวิทยุเล็กๆอย่างนี้ครับ
อืม สามารถทำเล็กนิดเดียว
นี่คือต้นกำเนิดของวิทยุทรานซิสเตอร์
อื
เพราะว่ามันมาจากหลอดทรานซิสเตอร์
ม ก็มา เนี่ย ก็คือสัมพันธ์กันหมด แล้วก็การบันทึกเสียง
แล้วก็บันทึกเสียงส่งให้
ครับ
เอ็น เอช เค เอ็น เอช เคก็จัดรายการวิทยุ
อืม ครับ
แล้วก็ตัวเองก็ขายวิทยุ
ครับ
บริษัทโซนี่แจ้งเกิดด้วยการทำสิ่งนี้ครับ
อ๋อ
ขายวิทยุครับ
ก็คือ อื้อฮือ
โอ้โหแล้วร่ำรวยมาจนถึงทุกวันนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนาน
คือการบันทึกเสียงก็มาต่อเนื่องกันมา
นี่นี่มาดูเครื่องบันทึกเสียงโซนี่รุ่นหลังๆ
อ๋อ มันจะเป็นเทป เขาเรียกเทป reel ใช่ไหม?
ใช่ครับยุคแรกๆเนี่ยก็คือเขาเรียกว่า
อา
reel to reel
อืม
reel ก็คือม้วนอ่าก็คือเราเอาแถบแม่เหล็กเนี่ยเทปแม่เหล็กเนี่ย
ครับ อืม
มาม้วนใส่เป็นรวมกันเป็นม้วนไว้
ครับ
แล้วบันทึกก็คือบันทึกจากม้วนหนึ่งไปอีกม้วนหนึ่งเขาก็เรียกว่า
ครับ
reel to reel
อ๋อครับผม
อ่านะฮะ ทั้งหมดนี้คือประวัติศาสตร์ของการบันทึกเสียงนะครับคุณผู้ชมครับก็เราไปต่อช่วงสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการกันเลยครับตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
ครับผม อืม
ช่วงตามทันไม่ตกเทรนวันนี้จะขอเตือนภัยคุณผู้ชมถึงกลลวงของมิจฉาชีพในปัจจุบันว่ามีกลลวงอย่างไรทำให้เราตกเป็นเหยื่อและสูญเสียเงินจำนวนมากมาย โดยที่ผ่านมานับตั้งแต่การเปิดศูนย์บริหารการรับแจ้งความออนไลน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงปัจจุบันพบว่ามีประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนจากการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษหรือทำภารกิจต่างๆหลายหมื่นรายความเสียหายรวมเกือบ ห้าพัน ล้านบาทโดยผ่านหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นจากการส่งข้อความสั้น เอส เอ็ม เอส หรือการโทรศัพท์ไปหาเหยื่อโดยตรงแจ้งว่าได้รับสิ่งของฟรีหรือผ่านโฆษณาชวนเชื่อตามช่องทางสื่อสังคมออนไลน์หรือเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายต่างๆซึ่งงานในช่วงแรกจะเป็นงานง่ายๆไม่ซับซ้อนและเหยื่อได้รับเงินในจำนวนเล็กน้อยจริงจากนั้นจะชวนเข้าไลน์กลุ่มมีงานที่ยากขึ้นหรืออ้างว่าเหยื่อได้รับภารกิจพิเศษเมื่อทำงานหรือร่วมลงทุนดังกล่าวแล้วจะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือผลตอบแทนมากกว่างานช่วงแรกแต่ต้องโอนเงินหรือเติมเงินเข้าระบบเพื่อเป็นการวางมัดจำหรือไว้เพื่อสำรองทำภารกิจเสียก่อนโดยจะได้รับเงินคืนทั้งหมดเมื่อทำงานหรือทำภารกิจเสร็จสิ้นโดยกลลวงเหล่านี้จะมีสมาชิกหน้าม้าในกลุ่มจำนวนหนึ่งคอยสร้างความน่าเชื่อถือโดยแจ้งว่าเมื่อทำภารกิจเสร็จสิ้นจะได้รับเงินจริงกระทั่งเหยื่อหลงเชื่อโอนเงินไปหลายครั้งนอกจากนี้แล้วในแต่ละภารกิจเหยื่อจะต้องโอนเงินที่มีจำนวนเงินมากขึ้นเป็นลำดับ ต้องทำภายในเวลาที่กำหนดเพื่อเร่งให้เหยื่อรีบตัดสินใจไม่ทันได้ระวังแต่เมื่อเหยื่อจะถอนเงินในระบบกลับแจ้งว่ายังทำภารกิจไม่เสร็จสิ้นหรือทำผิดกติกาหลักฐานการโอนเงินเหยื่อบันทึกข้อความไม่ครบหรือไม่ถูกต้องต้องปลดล็อกโอนหรือเติมเงินมาเพิ่มอีกหลายเท่าตัวท้ายที่สุดกว่าเหยื่อจะรู้ตัวก็สูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากถือเป็นการกระทำที่ซ้ำเติมประชาชนเนื่องจากในบางรายเป็นเงินที่ต้องกู้ยืมผู้อื่นมาหรือเป็นเงินเก็บก้อนสุดท้ายของชีวิตสำหรับสิบงานเสริมและภารกิจยอดฮิตที่อาจเป็นกลลวงมิจฉาชีพซึ่งมักเจอเป็นประจำผ่านทางหน้าโฆษณาแพลตฟอร์มต่างๆหรือแชร์มาจากเพื่อนๆในแชทกลุ่มหรือทางคอมเมนต์แล้วน่าสนใจแต่ส่วนใหญ่จะโดนหลอกตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพคือ หนึ่ง พนักงานกดรับออเดอร์สินค้าแอบอ้างสัญลักษณ์ของแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าออนไลน์ต่างๆเช่น Shopee Lazada Amazon เป็นต้น สอง กดไลค์กดถูกใจบัญชีผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook TikTok Instagram หรือกดแชร์กดโหวตภาพยนตร์เป็นต้น สาม รับชมคลิปวิดีโอเพื่อเพิ่มยอดวิวใน YouTube TikTok สี่ งานรีวิวหรืองานทดลองใช้สินค้าหรือบริการต่างๆเช่นรีวิวสถานที่พักโรงแรมร้านอาหาร ห้า งานรับจ้างนอนโรงแรมอ้างแค่นอนหลับก็มีรายได้ หก บรรจุหรือแพ็คสิ่งของต่างๆเช่นสบู่ยางมัดผมพวงกุญแจ เจ็ด งานฝีมือสามารถทำได้ที่บ้าน เช่นร้อยลูกปัด ทำริบบิ้น ฉีกเชือกฟาง พับนกกระดาษ เป็นต้น แปด ลงทุนส่งเสริมการโปรโมทสื่อสังคมออนไลน์ในสังกัดตามเรทราคาต่างๆ เก้า ถ่ายรูปเซลฟี่ไม่ต้องเห็นใบหน้า หลังจากส่งเสื้อผ้าให้ ไม่จำกัดส่วนสูงน้ำหนัก สิบ ตัดต่อวิดีโอสั้น ไม่ต้องมีประสบการณ์ สอนให้ฟรี ทั้งนี้การหลอกลวงในรูปแบบดังกล่าว ยังคงมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่ออย่างต่อเนื่อง โดยมิจฉาชีพจะอาศัยความไม่รู้และความโลภของประชาชนเป็นเครื่องมือในการหลอกลวง โดยเหยื่อมักเสียดายเงินที่เคยโอนไปก่อนหน้านี้ อยากได้เงินทั้งหมดคืน จึงหลงเชื่อโอนเงินไปเพิ่มอีกหลายครั้งเป็นจำนวนมาก ซึ่งที่ผ่านมาก็ปรากฏเป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์หลายครั้ง เพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมหรือธุรกรรมใดๆบนโลกออนไลน์ ต้องรู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพ และมีสติอยู่เสมอ สำหรับแนวทางป้องกันมีดังนี้ หนึ่ง เมื่อพบคำเชิญชวนให้ทำงานออนไลน์ ผ่านทางข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือผ่านสื่อสังคมออนไลน์ อย่าได้เข้าไปติดต่อสมัครทำงานเป็นอันขาด อาจมีการแอบอ้างสัญลักษณ์ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเพิ่มความน่าเชื่อถือ สอง หลีกเลี่ยงข้อเสนอที่ฟังดูดี หรือมีผลตอบแทนสูง ทำง่าย มีขั้นตอนไม่ซับซ้อน สาม หากสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ ให้ปรึกษาสายด่วนของตำรวจ Cyber ที่หมายเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกหก สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ หากสมัครทำงานไปแล้ว พบว่ามีการให้วางเงินมัดจำ หรือเงินลงทุน หรือสำรองเงินก่อนจะทำงานได้ ให้ฉุกคิดทันทีว่ากำลังโดนมิจฉาชีพหลอกลวง อย่าโอนเงินไปเด็ดขาด ห้า ไม่โอนผ่านบัญชีของบุคคลธรรมดา และควรตรวจสอบเลขบัญชี หรือชื่อเจ้าของบัญชีก่อนโอนเงินทุกครั้ง หก ไม่หลงเชื่อเพียงเพราะว่ามีการส่งสิ่งของ หรือให้เงินในจำนวนเล็กน้อยก่อน เจ็ด หากประสงค์ต้องการทำงาน สามารถใช้บริการของกรมจัดหางาน ผ่านเว็บไซต์ Smart Job ได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ETV แชนแนล นะครับเจอกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้านะครับยังมีเรื่องราวโอ้โหเชื่อไหมฮะผมเล่าเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ผมว่าอีกสองปีก็ไม่จบนะฮะถ้ารวมเอาประวัติศาสตร์ของทุกอย่างในโลกนี้ที่ผ่านมานะครับน่าจะเล่าได้อีกนานเลยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่สามสิบแปดครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม เราจะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาเป็นพนักงานทำงานออฟฟิศหรือทำงานสำนักงานครับ จะต้องมีโปรแกรมที่ใช้พิมพ์เอกสาร พิมพ์จดหมาย หรือจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยในการคำนวณ หรือทำ present ก็ได้ หรือจะเช็คอีเมลก็ได้ ไปดูกันครับว่าเป็นโปรแกรมอะไรครับ
ครับผมและช่วงที่สองนะครับกว่าจะมาเป็นนะครับเราจะไปดูประเภทของซอฟต์แวร์กันว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าโปรแกรมซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันจริงๆแล้วต้องเรียกว่าอะไรแล้วมันมีกี่ชนิดกันแน่
นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Excel นะครับ ซึ่งสามารถหลักการส่วนใหญ่ในการคนที่ใช้ Excel ส่วนใหญ่เป็นฝ่ายบัญชีมั่ง
อ๋อ
หรือคนที่ทำบัญชีหรือทำตัวเลขเนี่ย หรือแม้กระทั่งบริษัทเล็กๆ หลายๆ บริษัทที่เริ่มต้นในการ
ผมเห็นบางคนน่ะทำงานเอกสารน่ะ
ครับ ครับ
ทำบน Excel
ใช่ บางคนใช้ Excel ก็สลับกัน บางคนถนัด Excel ก็ไม่ใช้ Word
ผมก็งงนะตอนที่เขาทำเนี่ยรูปร่างหน้าตามันประหลาดมากเลยแต่พอปริ้นออกมาเนี่ยมันเป็นเอกสารแบบปกติเหมือนทำบน
ครับ ตรงเป๊ะ
Word เลยอะ
ใช่ครับ
แล้วผมแบบ แล้วทำไมเขาไม่ทำบน Word
ครับผม
เออแปลกดีเนาะแปลกดี
ก็นี่ฮะก็แล้วแต่ความถนัดไงครับ
ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วเราแบ่งออกมานะฮะเป็นส่วนต่างๆดังต่อไปนี้นี่นะฮะ
อืม
แบ่งออกเป็นหลักๆสองส่วนแค่นี้เลยง่ายมาก
ครับ ทั้งหมดนี้เรียกว่าซอฟต์แวร์
ทุกอย่างที่ไม่มีตัวตนแล้วอยู่บนคอมพิวเตอร์ได้เรียกว่าซอฟต์แวร์